สูบน้ำเพิ่งจะซื้อมาหมาดได้แค่2เดือน แล้วก็ใช้งานตลอดทุกวันด้วยเพราะว่าพระท่านต้องสูบน้ำจากบ่อน้ำหรือไม่ก็ลำน้ำเนี่ยเอาขึ้นมาใช้บนวัดทั้งงานศพทั้งกิจอื่นๆนะคะภายในวัดปรากฏว่ายังมาขโมยเครื่องสูบน้ำเอาไปเฉยๆซะอย่างนั้นท่านเจ้าอาวาสวัดลำพูราพระครูกิติยานวิมลนะคะท่านก็ได้ไปแจ้งความเมื่อบ่ายวานนี้แต่ท่านก็บอกว่าแหมไม่มีความคืบหน้าเลยนะคะโดยที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้ค่ะท่านก็กำลังไปบริจาคโลหิตอยู่ที่โรงพยาบาลตรังนะคะพระลูกวัดโทรมาแจ้งหลวงพ่อเครื่องสูบน้ำหายโอ้โหเท่านั้นแหละท่านก็ต้องรีบกลับไปที่วัดเลยทีเดียวนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะถูกขโมยไปตั้งแต่นู้นแล้วค่ะวันจันทร์ที่ผ่านมาทำไมถึงปล่อยมา
อืม ครับ โอ้ครับ อืมครับ อ้าว อื มครับ
2-3 วันก็เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะน้ำเนี่ยจะถูกสูบขึ้นมาใช้ทีหนึ่งหลายๆวันแล้วเครื่องสูบน้ำเนี่ยก็จะถูกวางเอาไว้ใต้สะพานตรงบริเวณคลองลำพูลานั่นเองนะคะซึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วนะคะไปดูอีกทีอ้าวเครื่องสูบน้ำหายไปเรียบร้อยแล้วมันไม่มีขาซะหน่อยใช่ไหมมันจะเดินไปได้อย่างไรนะคะก็ต้องมีคนเข้ามาขโมยแบบนี้ค่ะซึ่งตอนนี้วัดนั้นเดือดร้อนอย่างมากๆพอไม่มีเครื่องสูบน้ำอย่างเดียวน้ำไม่มีใช้กำลังมีการก่อสร้างศาสนสถานอยู่ภายในวัดด้วยนะคะก็คนงานก่อสร้างก็ไม่มีน้ำด้วยเช่นเดียวกัน
อื มครับ โอ้ครับ อื
พระสงฆ์องค์เจ้าท่านจะเอาน้ำที่ไหนมาใช้นะคะก็เลยมีการวิงวอนด้วยเพราะว่าติดตั้งอยู่ตรงนี้มา10
มครับ เออ
ปีแต่เป็นเครื่องสูบน้ำเก่าไม่เอาค่ะพอเครื่องสูบน้ำใหม่
อื มครับของใหม่เลย
<laughs> เกือบ10,000 บาทแหม
อืมครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะโจรจมูกไวใช่ไหมฮะจมูกไวเข้ามาขโมยไปสักเฉยๆอย่างนั้นนะตรงนี้แหละนะคะ
เออครับเออ ครับอืม นะครับ